สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพ
เวลาเหมือนเดิมเช่นเคย
เดี๋ยวตอนนี้อีหลาเฮาถึงเวลาสิมาไหว้พระ วันนี้น้องมาในชุดสีส้มค่ะน่ารักมาก
พ่อทำคอนเทนต์เฉยๆลูกพี่หมอนถามพี่หมอนอิงดูก็ได้พี่หมอนอิงไปเห็นกับตา
ว่าจะเห็นผู้หญิงงามๆสิบ่ได้เลี้ยงเขาหาโหลดปั๊บ
รอชมคลิปเต็มทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันไม่มีอะไรมาก
เห็นกับตาเลย
แค่สาวขายข้าวจี่
ถ้าพ่อยากให้พี่บีลูกเอาขึ้นมา
ลูกไม่ได้หรอกพ่อโจกำลังจีอัพ
อิงหูอยู่ว่าพอนนสิปิดเน็ต
อ่า
พอนนสิปิดเน็ตแม่บีบ่ให้เบิ่งคลิปเป็นบ่
ใหญ่ ใหญ่ไว้พรให้น้องแล้วมื้ออื่นสามโมงเช้าเนาะฝากเพลงฝรั่งน้อยครับ
ท่องคาถาไปอีหล่ะ
สิเป็นให้ได้ไอ้รถท่องคาถาดิลูก
ท่องคาถา
นะโมตัสสะ
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาพี่น้องสามโมงเช้าซอยกันครับ คนละแชร์คนละเชียร์ครับมีไหมแต่ทำไมพ่อไปหาไม่เจอเลยช่อง
ไม่แล้วไปอยู่ฝั่งนู้นสามคนด้วยนะ
เหรอมีคนติดตามเข้าไปเพิ่มปะเพิ่มจากคน หลายประเด็น โอ้โหจากไม่มีคนติดตามเลยนี่เอาฝากฝากพี่น้องอีกแค่นึง
อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ
แม่มาไทย
ดูให้พี่วัดด้วยนะ
ไม่เดียวนี่เดียวนี่
เพราะว่าในสตอรี่ส่งขึ้นห้านสตอรี่ได้เลย
หมอบกระแตมาแล้ว
พี่น้องเลย
จูๆจ้ะ
เนาะ พี่น้องไปสนับสนุนเนาะ พี่น้องเอฟซีเขาเด้อ
อันนี้ฟังนั้นเจ้าแม่ได้เจ้าเบิ่งฟังเจ้าที่ไหน
มาในสุดสีส้ม พี่น้อง
คนหลาย
นี่เป็นสาวอุบลได้พี่น้อง สุดนี่คือเป็นตะเต็นของขักแท้
เป็นพี่เป็นน้องอิงเนี่ย
คือเป็นตะปาดเปียวเลี้ยว
พี่เนาะ อุ๋งอิงเมื่อวานเนี่ยอุ๋งอิงฝากให้พี่เพิ่นคนติดตามขึ้นแปดสิบแล้ว จากไม่มีสักคน เออแจ๋ว
เนี่ย
อียังแปด
แปดสิบคนติดตาม
คนติดตาม คนติดตามเพิ่มขึ้นแปดสิบคน
ช่องพี่แดนเซอร์ที่หนูฝากเมื่อวานนี้
นะ
ตามหลาย โอ้โหมองใด
แล้วพูดมอง
สุดนี่คือเป็นตะของคักแท้
วันนี้เป็นจังไดแม่
มันน่ารักมันเป็นตะเต้นปิ้วปิ้วปิ้วดีไหม
นะ
สามวันแล้ว
เป็นตะเต้นตีลังกาบรรยากาศมาเป็นตะเต้นตีลังกาดี
เดี๋ยวปีนี้ เครื่องในกับประเด็นแล้วดีจะมีเรียนอยู่เครื่องในวันที่สิบสี่อีก สีเมืองใหม่วันที่เจ็ด
เอาขึ้นอีก เอาซ้ำนี่เลย
นี่นี่นี่ พี่หมอพี่เห็นซ่องผมไม่เป็นไม่ยามไม่ยอมอ่ะอุ้ยซ่องนี่ล่ะ
มืออื่น เจอกันเลย
มื่อเจอกันเลย
ไม่เอายังต่าง
ไม่เอาอย่างต่าง มือบันโดน
สร้างเน็ตไหน
จำได้ไหม ที่ทำให้ป้าวันวันนั้นน่ะ ที่ทำว่าที่เอาหัวตะเกียบตัก
สร้างอิงเอาไปตะเกียบ
แล้วเลยบอก
ลองเปียพ่อในบาท
ดิ
มันสาระตะเกียงแก้ว
คุณครับ
เออ
ใหญ่
เข้าเราว่ามั่นใจตัวหรอก
เจ้าหลอดได้หมด
จักทางจะมาทางผ่านทางผ่าน
ปังปังเฮงเฮงปังปัง
ไม่คุยด้วยแล้วนะ
ไม่คุยด้วยแล้วนะคอนเทนต์ลูกคอนเทนต์
คือปูนาแก้ว
ไม่ใช่ไปจริงไปทำคอนเทนต์
ทรงผมแมวก็ต้องใส่ตาแมว
พ่อโจชวน
แมวก็ใส่ตามแมว วันนี้เรามีแมว
เต้า เต้าแมวน้อย
ไม่ได้สีส้มค่ะ
สีชมพู
สีชมพูยังสีส้ม
ชมพูสีมันสมๆ
หมายถึงเหล้าเนี่ยใส่สีชมพู
ครูเอมาวันแรกแล้วนะครับครูเอกลับไปบ้านมาพี่น้อง
ไปไปไปเจอกัน
เห็นครูเอไลน์มือ
ไม่
ไปได้ปีไกลหมดนะ
อีหล่าไปขอพรจากครูเอค่ะ
คือว่าโกตีรับเลย ไหนว่าไม่กินข้าว
มื้อนี้น้องใส่ชุดสีส้มน่ารักอีหลีค่ะมื้อนี้
เอาอะไรเติมก็ได้แต่ไปไปก่อน อยากกินเร็วๆเนาะ จะได้ไปบ้านพ่อการไซไหม เย็นไหม เห็นอยู่ว่าทางบ้านพ่อการไซไหมไปลุยสวนทุเรียนของเขาไปบ้าง บ้านไม่หน่อยก่อนทำไม่หน่อยก่อน
พี่วัด ไอ้ไส้กรอกไปไหน ไอ้ไส้กรอก
ไปเก็บไป
อันละยี่สิบมันห่อเล็ก
ฮัลโหล ไปไหม
ไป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 
ส่งแมวไปบอกไป
คุณครูคะดิฉันกับครูหมอนิวมาคุณครูลาโรงเรียนนะคะนี่
บ้านเนาะ
อุ้ยทำไมวันนี้ผมหนาผมยาว
โอ้ ยเอาผู้เพจเนาะ
เอากระฝากพี่น้องครับกลุ่มปิดมาแล้ววันที่สิบเอ็ดสิบสอง
เจ้าของเป็นผู้เอา ฝากครูฝ้ายไปไหนเจ้าของฝากครูฝ้ายลาโรงเรียน
สิบสามนะครับ บัตรราคาสามร้อยสามสิบสามบาท
คุณครูคะเขาว่าคุณครูไม่มา
ตามไปส่งน้องเกิดเลยค่ะ
น่ารักมาก
แบบจริงๆ
เอาเด็กโบเล็กน้ำแดงเด็กหญิงวันลี
วันนี้
อะไรหมดแล้วนี่
เปลี่ยนแม่
การการ
คนเล็กจีแล้ว
สี
หักไปเลยเพราะว่าจะอยู่ว่าแปด
มาบอกนะบ่ายสาม
อะไรคือยังพาหลับนะสั่นสนใจหล่ะเลย
เออบ่สนใจล่ะ คือยังมาหลังว่าสนใจ
เพิ่นว่าอาลาเพิ่นย่างผ่านเพิ่นเลยฮ้องใส่
ฝากเพจยูทูบยักษ์
อะไรไม่สนใจได้ยังไงเออ
สามโมงเช้า
เอาเอีย
เช้าวันที่หก
ผมแม่
วันนี้สีคอนแทคนางสวยมากอย่างนะต้องมองแมวเป่าไว้ผู้ใดมา
ต้องผมแมวเป่าปะล่ะ นั่งหรอมา
ทางช่องสาวน้อย
ต้องด่าง
ต้องผมยังนี่ลูกต้องแมวเป่า
ที่ก่อนนะครับ
เปลี่ยนสีคอนแทคใหม่แล้วค่ะ
ค่ะ
สวยเลยค่ะสีนี้สวยมาก
ซอยกันพี่น้องครับในองค์กรเนาะ
สีตาแมวค่ะ
อีกแล้วบังดู ไปได้อยากได้น้ำตัวไหนกับตัวนั้นก็ไม่ได้น้ำจะเสีย ตัวไหนกับตัวนั้นก็ว่าไม่
โดนเบคอนมากวันนี้
ไปส่งน้องขึ้นลิฟต์กันน้องขอพรจากพ่อหลอดค่ะ
ก็มาหาเอง
แอนดี้ลำเพลินออฟฟิเชียล
คลิปไทยบอกว่าลงมาท่านไหนทำเดี๋ยวนี้แหละ
แพ้ถ่ายรูปกับอีแสง อีแสงเอฟซีวันนี้มันจะตาย
คนเป็นจังไหนก็รอกกันเนี่ย ตอนแรกว่าเพิ่นอ้อมทางสีเพิ่นอ้อมเขาก็รอกกันเนี่ย
ไกลนะ
อ้อมอ้อม
รีบบอก
มันไม่อยาก ตอนนี้มันใหญ่เดี๋ยวสัว
ชูสองนิ้ว
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครัวลําเพลินแม่สุภาพด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย